อะไร
มองไม่เห็นอีกแล้ว แล้วก็ทุกคนเดินผ่านเราไปไม่มีใครสนใจเราเลย
จริงเหรอ
เรามองหามิวไม่เจอ ยังไม่ทันจะยกกล้อง
มิวกล้องกล้องมิวกล้องกล้องนู้นกล้องนู้น กล้องพ่อด้วยนะกล้องพ่อด้วยนะมิว มิวกล้องพ่อด้วยกล้องพ่อกล้องพ่อ
เราก็จะพยายามหยุดเข้าไปในกล้องไม่ได้
นกเป็นฝาหน่อยดิมิวเปิดไม่ติดไม่ได้
ถ่ายวิดีโอ หนทางแห่งผู้กล้า
เฮ้ยจานที่ตรงแถว
โอ้ย
สุดชีวิตเหมือนกัน หัวกูสุดชีวิตเหมือนกัน นี่ไง
อะไรเจียวเหยินไงเนียนไงที่บ้านเรียกเนียน
ดีด้วยนะ
มีเพื่อนเยอะเว้ยมีเพื่อนเยอะ วันนี้ไม่มา
เดินหนูน่ะเราต้องไป
ฝั่งโน้นเว้ยแต่ฝั่งนี้ล่ม ฝั่งนี้ล่ม
ไม่ต้องยืนติดกันมากนะครับ เดี๋ยวจะร้อนนะครับเว้นที่ไว้หน่อย น้อยอยู่ขวาครับ